ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ เอ็ม สามสิบสี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับที่ผมเพิ่มให้ เริ่มจาก timer แล้วกันนะครับ จริงๆมันต้องอยู่ช่วงแรกๆของต้นคลิปใช่ไหมครับ ตั้งแต่ เอฟ สิบสี่ แล้วนะครับในส่วนนี้อยากให้ทุกท่านเข้าใจเพิ่มมากขึ้นแล้วกันของอุปกรณ์ timer เฉพาะของมันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมใช้งานเนี่ยชิกาชินะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตู้ เอ็ม สิบสี่ แซด หนึ่ง นะครับ แซด สาม เอ็ม สามสิบสี่ นะครับ ผมก็ใช้รุ่นนี้แหละ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ทนทาน มันค่อนข้างที่ยืดหยุ่นนะครับ มันตั้งเวลาได้ทั้งวินาทีนะครับ minute มีตัวเลขสองหลักนะครับ ชั่วโมงนะครับ สูงสุด เก้าสิบเก้า ชั่วโมงเองนะครับ ตัวเลขเนี่ยสามารถเพิ่มได้นะครับ ลดเพิ่มได้ หน้าที่ของมันนะครับง่ายๆคือมันมี contact นะครับ เราป้อนไฟให้มันเนี่ย เจ็ดแปดเนี่ยอ่ะเจ็ดสองเนี่ย ทุกครั้งที่ป้อนไฟให้ เจ็ดสองเนี่ย มันเริ่มนับเวลาครับ มันยังไม่เปลี่ยนสถานะนะครับ จนกว่าอะไรครับ ครบเวลาที่กำหนด ตัวนี้ผมตั้ง ยี่สิบสี่ sec เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ ขาห้าเนี่ย แปดคือ common นี่นะครับผม เปลี่ยนสถานะแค่นั้นเองครับ เราจะ reset มันยังไงครับ ก็คือหยุดป้อนไฟมัน มันก็ทำการ reset นะครับพอครบมันก็เปลี่ยนสถานะนะครับนี่ครับ เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานคืออะไรครับ คือเอาไปสั่งนะครับ timer เอาไปสั่ง magnetic นะครับ ให้มันทำงาน แค่นี้เองครับง่ายๆเลยนะครับ เราน่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าผ่าน เอ็ม สิบสี่ ผ่าน แซด หนึ่ง แซด สาม มาแล้วนะครับ น่าจะมีปัญหาเลย ซอสนะครับ ก็คือสองกับเจ็ดเนี่ยนี่นะครับจ่ายไฟให้กับคอยครบวงจร ปั๊มก็ทำงาน นี่นะครับ ผมหยุดจ่ายไฟมันนะครับ ก็มันก็คือสถานะทันที ถัดมาง่ายๆก่อนครับ pilot lamp นะครับ แสดงสถานะเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยในคอร์สของเราเนี่ยก็คือ ยี่สิบสองมิลลิเมตร สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ จริงๆมันก็มีขนาด สิบหกมิลลิเมตรพวกนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนะครับ ส่วนมากเองเขาก็ใช้งาน ยี่สิบสองมิลลิเมตรนี่แหละตู้ทั่วไปเนี่ยมันมีข้อกำหนดมันมีหลายอย่างนะครับ ปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวกับการออกแบบตู้เนี่ยไม่ใช่เราอยากนะครับ เห็นมันสวยดีนะครับ เล็กพื้นที่นะไม่ใช่นะครับ เวลามันพังมันซ่อมเนี่ยลูกค้าเองก็สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ หาเปลี่ยนได้ง่ายอะไรนั่นเองนะครับ alarm เนี่ยผมสีน้ำเงินนะครับ overload เนี่ยสีเหลืองนะครับ off สีแดง power สีแดง run สีเขียวครับ อาร์ เอส ที เนี่ยนะครับสีขาวใช้กับ nameplate ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ถัดมานะครับเป็นปุ่ม start stop เป็น push button switch นะครับ ปุ่ม start stop ของเราเองนะครับกดติดไฟดับนะครับ ขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ปุ่มระบบนะครับนี่ผมปรับเป็นระบบ reset ก็ได้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับแค่ start stop อย่างเดียวนะครับ มันจะอยู่ในคอร์สที่สองนะครับ ปุ่ม reset ของเรา contact เองนะครับ เอ็น ซี นะครับ สีแดงฝั่งนี้ เอ็น โอ นะครับ สีเขียวครับนี่นะครับ contact เอ็น โอ เอ็น ซี เอาไปใช้งานครับ ปุ่ม start ก็คือ เอ็น โอ นะครับ ปุ่ม stop เอ็น ซี นะครับ ทุกครั้งที่เรากดหนึ่งทีนะครับ เอามือออกครับ มันก็คืนสถานะนะครับ กดแช่นะครับ พูดง่ายๆคือกดแช่ กดติดไฟดับ เป็นเหตุผลว่านะครับทุกครั้งที่เรากดปุ่ม start เนี่ยทำไมเราต้องมีวงจร self holding ก็คือกดทุกครั้งที่ปั๊มทำงานกด พอเอามือออกเนี่ยปั๊มมันหยุดทำงาน ต่อจาก selector switch ในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับที่เราปรับโหมดมันได้แล้ว ทีเนี้ยไอ้โหมด start stop เนี่ยมันก็อยู่ในอะไรครับ ในโหมด manual auto ยังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ manual ก็คือนี่ครับจากที่เราบิดเราต้องการปุ่ม start stop แล้วก็เพิ่มอนุกรมมันเข้าไปนะครับในวงจรเนี่ย นะครับถนนมันวิ่งมาเส้นนี้นะครับมันผ่าน stop ก่อน ผ่าน start แต่เราต้องการ self holding เนี่ยก็อะไรครับ เอาปุ่ม start เนี่ยมา self กับ contact ช่วย